หลากชีวิตในทุ่งทาม ทุ่งทามเป็นเหมือนป่าชายเลนน้ำจืดของภาคอีสาน เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเกิดจากแม่น้ำมูลและแม่น้ำสงครามที่ไหลมารวมกัน ทุ่งทามในยามแล้งทำเป็นที่ทำมาหากินและเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ของคนในอีสาน ในฤดูน้ำหลาก ทุ่งทามจะจมลงใต้น้ำ ซึ่งจะสูงถึง สิบ เมตร ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน นาน สามถึงสี่ เดือนจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาว พันธุ์ปลา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชนิด ในจำนวนนี้เป็นปลาที่พบในทุ่งทาม อย่างเช่น ปลากา ปลาเวียนไฟ ปลากวง ปลารากกล้วย ปลาเพาะ มีพันไม้ไม่น้อยกว่า สองร้อยหก ชนิด เช่น ผักกันจอง ไผ่กระสะ มะตันน้ำ ต้นผือ ผักกาดนา พื้นที่ในทามไม่ได้ราบเรียบเสมอกันโดยทั่วจะมีชื่อเรียกต่างกันออกไป แม่น้ำคือลำน้ำขนาดใหญ่ซึ่งเป็นที่รวมของลำธารหลายสาย เลิงคือที่ราบลุ่มโล่งๆลาดลงไปสู่แม่น้ำ ฮ่องคือร่องน้ำลึกและแคบกว่ากุด กุดคือหนองน้ำที่มีทางเชื่อมออกแม่น้ำ มีน้ำขังไหลซึมทั้งปี บึงหรือหนอง คือลึกกว่าห่อง มีน้ำขังตลอดปีเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด ชาวบ้านใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในทามเพื่อการยังชีพและหารายได้ให้ครัวเรือน เช่น การทำนาทาม การหาปลา การปลูกผัก การเก็บหาของป่า และทั้งนำไปเป็นเชื้อเพลิง เส้นทางคมนาคมสัญจรไปมาของคนในชุมชน ได้พึ่งพาหาอยู่ หากินเพื่อการดำรงชีวิต สืบต่อมายาวนาน ปัจจุบันทุ่งทามก็เริ่มต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น มีทางเดินดูทุ่งทามและมีสวนดอกไม้ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีการนั่งเรือชมธรรมชาติในทุ่งทามอีกด้วย